สวัสดีครับ สวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่ากับผมกับช่องทองพูน Channel ครับมื้อนี้บ่าวต้องพูนพาท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผม มาหาคุณพ่อปานของเฮาครับผม คุณพ่อปานเพิ่นฝันดีครับผมคลิปนี้ ฝันเห็นพญานาคครับผม โตใหญ่ตาแดงครับผม โตสีเขียวครับผมเลื่อยขึ้นมาจากแม่น้ำโขงมาพันโตของคุณพ่อครับผม แล้วคุณพ่อเพิ่นมีตัวเลขมาฝากครับ มีตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมพร้อมครับผม และตัวเลขจะเป็นตัวใดความฝันของคุณพ่อจะเป็นแนวใดก็ฝากท่านผู้ชม ติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวต้องพูดเนาะครับครับผมแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับคุณพ่อก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวต้องพูดนำนี้ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูดหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผม
อ่าตัวเด่นคือ
ครับผม ตอนนี้คุณพ่อเพิ่นกำลังถ่ายอยู่กับผมเตรียมพร้อมเว้าเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆของคุณพ่อให้กับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านได้ฟังกันแล้วครับผมไปครับ ไปติดตามแนวทางดีๆกับคุณพ่อครับผมว่าคลิปนี้คุณพ่อเพิ่นจะให้ตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อปานค่ะ
สวัสดีครับพ่อปานครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณพ่อฝันเมื่อใดนอ
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนล่าสุดค่ะเสาร์วันที่สิบสามเนาะค่ะเสาร์นี้มาตามคุณพ่อค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณพ่อฝันจังไดคะเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
กรีดยางแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ไปนอนอยู่เถียงพญานาคเพิ่นมาหา มาแต่แม่น้ำโขงพุ่นละ
อืม
ค่ะ
บริวารเพิ่นมา โอ้ยแต่แม่นมาหลายตัวนะ
โอ้
เพิ่นก็มาพันตัวหนึ่งพันขาพันแข้งพันน้ำตนน้ำตัวนี่นะก็ยก
ค่ะ
ยกหัว ตาแดงๆยกที่เทิงหัวนั่นล่ะ
อืม
ยกจั่งใดคะคุณพ่อ
หัวอันพญานาค ยกจั่งซี้นะ
ยก พันโตแล้วก็ยกใส่
แม่นยกหอมแก้มข้างนั้นข้างนี้
อืม
อืม
เพิ่นหอมแก้มพร้อมบ่คุณพ่อ
แม่น
พันโตพันนำขาปุ๊บ
พันขึ้นมาเลย
อืมพันขึ้นมา มายกหัว
นะ แม่น
แล้วก็มาหอมแก้มข้างนั้นข้างนี้
แม่น
ว้าย
ค่ะ
คือว่าจั่งซั้นบัด
ตอนเพิ่นสิกลับ เพิ่นว่า กลับลงแม่น้ำโขงก่อนเด้อเพิ่นว่า ไปก่อนเด้อเพิ่นว่า
โอ
ครับ
้ มาพันนี่เพิ่นมาพันอยู่โดนบ่คะคุณพ่อ
ก็โลนเติบ
มาเกี่ยวมาพันอยู่หั้นล่ะ
แม่นวนเวียนอยู่หั่นล่ะ
แล้วในความฝันนี่
อืม
คุณพ่อย้านบ่
ในความฝันบ่
ค่ะ
เมื่อขึ้นมาย้านอยู่
อืม
ตอนรู้เมื่อขึ้นมาย้าน
ความฝันน่ะบ่ทันย้านดอก
อืม
ตอนพ่อฝันพ่ออยู่ไสครับตอนนั้น
แม่นอยู่เถียงไร่กรีดยางแล้วก็เลยเขาขึ้นไปนอนเถียงไร่นะ
เถียงไร่โอ้ ครับ
ค่ะ
เถียงป่ายางล่ะ
แล้ว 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 แล้วพอเพิ่นพันแล้วเพิ่นเฮ็ดจั่งใดต่อคะบัดนี้
เพิ่นก็หอมแก้มน่ะนะ
อืม
สองข้างเพิ่นก็ไปเลย
หอมแก้มพร้อม ไปนี่ไปในลักษณะจั่งใดคุณพ่อ
เรื่อยไปเรื่อยเรื่อยลงไปก่อนเด้อไปลงแม่น้ำโขงก่อนเพิ่นว่านะ
ค่ะ
อืม
แล้วในความฝันของคุณพ่อนี่แนมเห็นเป็นแม่น้ำบ่คะ
แม่นแม่น้ำแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงเลย
มีแต่โขดหิน
ครับ
อยู่ในกลางแม่น้ำนั่นโขดหิน
ครับ
เห็นเป็นเป็นกลางแม่น้ำเลยบ่คุณพ่อ
อู้หลายแฮง กลางแม่น้ำ
อุ๊ยเนาะ
ถ้าหูเมื่อขึ้นมาก็ย้านอยู่
ครับ
ตอนรู้เมื่อขึ้นมาย้าน
คือตื่นอยู่
โอ้
แล้วบริวารเพิ่นนี่มีจักตัวครับคุณพ่อ
โอ้ว่ามันว่ามันเจ็ดแปดตัวพู้นแหล้ว
ยั้วเยี้ยๆเลยบ่
นับบ่ได้แต่ว่ารู้สึกว่าหลายแรงแม่นบ่
ยั้วเยี้ยๆเลย หลายแรง
แต่ว่าบ่รู้
อืม
อะ มัด ไอ้ ระบุตัวนี่
ขึ้นมาจากแม่น้ำโขงนั่นน่ะ
ครับ
แต่เพิ่นบ่เข้ามาหาคุณพ่อ สิเข้ามาหาคุณพ่อแค่ตัวเดียว
แม่น ตัวเดียว
ครับ
ตัวสีใดคุณพ่อ
สีเขียว
เขียวลึมๆเลย
แม่น
ลักษณะนี่คุณพ่อจำได้บ่
ตาแดง อันอิหยังเพิ่นนั่นเทิงๆเพิ่นอิหยัง
หงอนบ่คะ
เป็นหงอนเป็นอันนี้
หอนเพิ่นนั่น
หงอนสีใดคะ
ครับ
โอ้
คุณพ่อ
สีแดง
แดงจึ่งครึ่งเลย
โอ
แดงจึ่ง้ครึ่งเลย
โตเขียวหงอนแดงตาแดง
เขียว ตาแดง
โตใหญ่ส่ำใดคุณพ่อ
ใหญ่โอ้ใหญ่เติบแล้วยาวก็ยาวนะ
โอ
อืม
้
ว่ามันโอ้ยจักสิว่าจั่งใดน้อมันใหญ่แรง
ครับ
อืม
เพิ่นก็ยกอยู่หัวอันเพิ่นขึ้นบิดหัวนั่นนะ
ครับ
ค่ะ แล้วหอมนี่ในความฝันของคุณพ่อหอมนี่
หอมข้างนั้นข้างนี้
เพิ่นเลียบ่หรือว่าเพิ่นหอมแบบจูบจั่งซี้
บ่เพิ่นบ่หอมแบบนั้นนะ
หอมจั่งใดคะ
เอาดังเอาหัวมาตุหน้าตุหลังจั่งซี้อืมครับ
เอาดังตุตุตุซื่อๆนะ
อ๋อเอาดังตุซื่อๆ
แม่น
บ่ได้เอาลิ้นเลีย
บ่
อ๋อ
คือจั่งเพิ่นเอาหัวมาซนข้างนั้นข้างนี้
บ่ได้เลีย
คือจั่ง คือจั่งหอมจั่งซี้เนาะ
แม่นจั่งซั้นล่ะ
ครับ
คือจั่งเพิ่นหอมนี่แหละ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ในความฝันน่ะ
ครับ
ค่ะ
จั่งใดต่อบัดเพิ่นเลื้อยออกไปแล้วเป็นจั่งใด
บ้านก็เพิ่นสิกลับก่อนเด้อเพิ่นว่าสิลงแม่น้ำโขงก่อน มันก็เป็นแม่น้ำมีโขดหินน่ะนะ
โอ
ครับ
แบบห้ ลายโขดหินในแม่น้ำโขงนั่นน่ะ
ค่ะ บัดเพิ่นสิว่าสิไปก็เป็น เป็นแม่น้ำปรากฏขึ้นมาให้เห็นเลย
แม่น้ำ เลื่อยลงไปเลย
ครับ
ลงไปแม่น้ำโขง
ครับ
ค่ะ
แล้วพวกไอ้สมุนบริวารนี่ครับ ลงไปนำกันเลยแม่นบ่ครับ
ลงไปนำกัน
ครับ
ในความฝันเห็นเลื้อยตามกันเลยบ่คะ
เพราะว่า เพิ่นก็สิมาเลขากันนั่นล่ะ
ครับอืม
อืมค่ะ
นี่ผมขึ้นมาพร้อมกันเลย
อืม ลูกน้อง
อื
ลูกน้องเพิ่น
ม
ครับ
ทหารเพิ่นเว้าง่ายๆซะ
ครับ
ค่ะ
ทหารองครักษ์เพิ่นเนาะครับเนาะ
แต่ว่าเพิ่นจักเพิ่นมาบอกเลขจักมาแนวใด
ครับ
ค่ะ
ถ้าเพิ่นบอกเป็นโตก็สิอันนี้อยู่ดอก
ครับ เป็นจั่งใดต่อคุณพ่อบัดนี้
อืม บาดจั่งใดต่อคะ
บ้านก็ฝันเกี่ยวกับอาจารย์เสีย
ฝันในคืนเดียวบ่คะคุณพ่อแต่ว่าตัวนี้ฝันต่อ
คืนเดียว ต่อ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าอาจารย์เสียเพิ่นสิขุดสร้างเพิ่นก็
ครับ
บวงสรวงนั่นนะ
ค่ะ
เพิ่นขอน้ำขอในนั่นนะ
ค่ะ
บัดนั้นอาจารย์เสียนั่นไปนอนอยู่กุฏ
ครับ
ค่ะ
น้ำก็เลยบ่แม่นน้ำฝนดอกน้ำรั่วใส่เพิ่น
ครับ
อืม
เปียกเบิดผ้าคลุมผ้าหยังหม้องนอนเพิ่นนั่นล่ะเปียกเบิดพื้นพื้นกุฏเพิ่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คุณพ่อฝันเกี่ยวกับ
ก็รู้เมื่อเลยนะ
คุณพ่อฝันเกี่ยวกับอาจารย์เสือ
แม่น
อาจารย์เสือนี่เพิ่นเป็นพระอาจารย์
ที่แรก ที่แรกอันนั้น ที่แรกนั้นพญานาคไปหาก่อน
ค่ะ ไปหาคุณพ่อก่อน
แม่น
บ้านคุณพ่อก็มาฝันเกี่ยว
บาง ฝันเกี่ยวกับอาจารย์เสีย
ค่ะ อาจารย์เสือนี่เพิ่นเป็นพระอาจารย์ประจำวัดป่าแม่นบ่คะ
แม่น
เพิ่นอยู่วัดป่าอยู่หน้าบ้านของคุณพ่อนี่เพราะว่าบ้านคุณพ่ออยู่หน้าวัดป่า
แม่น
แล้วพระอาจารย์นี่ เพิ่นสิขอน้ำจากพญานาคแม่นบ่คะ
แม่น
อืม ในความเป็นจริงนี่เพิ่นสิ
ความเป็นจริงคือเพิ่นบวงสรวงแบบที่ว่าขอน้ำจากพญานาคนั่น
ขุดบ่อ
ครับ
ค่ะ
ก่อนเพิ่นสิขุดสร้างเนาะครับเนาะอาจารย์เสือนี่ก่อนเพิ่นสิขุดสร้าง
เออก่อนสิขุดสร้างน่ะ
ขอน้ำเพิ่นก็บวงสรวงขอน้ำขอในจาก
บ่ ขอน้ำขอในก่อนนะ
พญานาคเนาะครับเนาะ
เพราะว่าน้ำมันบ่อยากออก
ตก ครับ
ค่ะ
บัดนี้
บานน้ำทะลักออกมาเลย
ขุดลงไปแตกบึ้มขึ้นมาเลยบ่ครับอาจารย์ อันอ้วนคุณพ่ออาจารย์มันขุดลงไปนี่น้ำพุ่งขึ้นมาเลย
แม่น มันก็บ่อน้ำใหญ่นั่นติ
อ
อืม
อืมสร้างใหญ่
ืม
ครับ
อยู่นี่แหละ
ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อนี่มาฝันเกี่ยวก่อน
แม่นพญ
บ่อน้ำนั่น
อืม
พญานาคไปหาก่อนน่ะนะ
โอ
บ่อน้ำเป็นบ่อเก่าหรือ้บ่อใหม่ครับคุณพ่อ
บ่อเก่า
บ่อเก่านี่บ่มีน้ำ
แม่นบ่มีน้ำเพิ่นขุดลงอีก
อืมบัดนี้หลังจากไป
น้ำก็บ่หลายมีก็
ไปขอไป
ค่ะ
บ่หลาย
ไปเซ่นไหว้ไปขอกับพญานาค
เส้นไหว้เพิ่นปักธูปปักเทียนเอานมไปให้กินน้ำแดงอิหยังแหล้ว
ครับ ขุดลงไป
เพิ่
อืม
พุ่งขึ้นเลยบัดนี้
นขอนำพญานาค
ค่ะ
ใส่เปิดปล่องน้ำนี่ตอนนี้บ่มีน้ำใส่น้ำสอยเพิ่นว่าอาจารย์
อืม ครับ กวดน้ำมาให้แหน่ติเอาน้ำจากแม่น้ำโขง
อืม
แม่
มาให้แหน่เด้อก็สิว่าจั่งซี้เนาะพอขุดลงไปบัดน้ำพุ่งขึ้นมาเลยเนาะครับเนาะบัดนี้
แม่น ก็สิว่าจั่งซั้นตั่ว มันมันก็พญานาคไปหา
อืม
ข่าวติล่ะ
ไปหาพ่อก่อนเนาะ
ไปหาพ่อก่อน
อืม
ก็เลยฝันต่อเนื่องกับอาจารย์เสีย
ตก อืม ครับ
ค่ะ
ง่าย
คุณพ่อนี่เพิ่นก็ฝันเนาะครับเนาะเพิ่นไปกรีดยาง ตกดึกมาก็ไปกรีดยางมากรีดแล้วก็ขึ้นมานอนพักเนาะคุณพ่อแล้วก็ฝัน
นอนพัก พักผ่อน
ฝันว่าปู่พญานาคองค์ใหญ่โตสีเขียวตาแดงงอนแดงมาหา
แม่
พร้อมบริวารทั้งหลายเนาะครับเนาะมาหาคุณพ่อ
บริวารเพิ่นมาละมาหลาย
มาฮอดก็มาเกี่ยว
จักสิว่าจัก
อืม
ตนเกี่ยวโต
โต
เกี่ยวตนเกี่ยว
อืม
ในความฝัน
โตมายกคอแล้วก็
ค่ะ
หอมแก้มสองข้างสามข้าง
อ่า
แล้วก็เลื่อยลงแม่น้ำไปเลย
เอาเพิ่นเอาปากเพิ่นนั่นน่ะมาตุตุซื่อๆ
ปากมาตุหน้าตุหลังครับ ตุแก้ม
อืม บาด
อืม
ไปก่อนเด้อเพิ่นว่า
ที่นี่คุณพ่อ
ครับ
ค่ะ
ลงแม่น้ำโขงก่อนเพิ่นว่า
ค่ะ ไปนั้นเพิ่นบอกบ่ว่าเพิ่นสิไปไส ลงแม่น้ำอยู่แต่ว่าเพิ่นสิไปอยู่ไสเพิ่นบอกบ่
แม่น้ำโขง แม่น้ำโขง
อยู่ในแม่น้ำโขงเพิ่นว่า
แม่นมีแต่โขดหินหม้องเพิ่นอยู่น่ะ
อืมค่ะ
มันสิเป็นถ้ำเป็นโพรง
ครับ
หม้องเพิ่นอยู่
อยู่กลางแม่น้ำเลยบ่คุณพ่อเห็น
กลางแม่น้ำ
อืม
มีแต่โขดหินแบบที่ว่าอู้ดำแฮงหม้องเพิ่นอยู่
ครับ
โอ
โขด้หิน เป็นสันเป็นสันอยู่
เป็น
อืม
อุ้ย
นิมิตให้เห็นก่อนเนาะ
อืม
ครับ
นิมิตให้เห็นก่อนน่ะนะ
ของม่วนนี่ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าตัวนี้นี่
ตาเสียตัวนี้
ค่ะ เพราะว่าตัวนี้นี่ ลบหลู่บ่ได้ค่ะพญานาคนี่เป็นความเชื่อของคนไทยเฮามาแต่ดั้งแต่เดิมเนาะค่ะ
นี่บ่
ค่ะ ผู้ใดนับถือเพิ่นก็นับถือนับถือค่ะท่านผู้ชมค่ะ และตัวเลขล่ะคะคุณพ่อ
คือ ตัวเดียวบ่
ค่ะ ตัวเลข
เน้นตัวนี้แล้วหกห้าห้า
ตัวเลขนี่คุณพ่อสิให้เป็นตัวใดนอตัวเลขนอ
ตัวเดียว
ค่ะ
ก็หกห้าห้า
เป็นตัวเลขที่คุณพ่อมักแม่นบ่คะหรือจั่งใดหรือตีจากฝัน
แม่นมักมักอยู่ตัวนี้ ที่จะขวัญมักอยู่ตัวนี้
มักแรงบ่คะ
มักแรง
สามโตว
สามตัว
หกห้าห้า
ถ้าล่างก็ห้าห้าหกหกห้านี่ละ
ลางตัดเลนเนาะค่ะ
ตัดเด่น
ห้าห้ากับหกห้า
หรือสิซื้อตามอายุห้าห้าแปดก็ได้
ครับ
อายุ
อายุอาจารย์ก็สี่แปด
ครับ
อายุพระอาจารย์สี่แปดพระอาจารย์เสือเด้เนาะ
พระอาจารย์เสีย
พระอาจารย์เสือสี่สิบแปดปี คุณพ่อเพิ่นฝันเกี่ยว บาดนี้อายุของคุณพ่อ
เกี่ยวตอนต่อเนื่องนะ
ครับ
ค่ะ
อายุของพ่อบ่ห้าแปด
ห้าสิบแปดปีเนาะค่ะ
58 พ่อเกิดปี 08
แม่นศูนย์แปด
อืม
พ่อเกิดปี 08 เนาะครับ
คุณพ่อเพิ่นเกิดปีศูนย์แปดค่ะ
แม่น
ครับ เพราะว่าเพิ่นฝันว่าปู่พญานาคองค์ใหญ่ตัวสีเขียว
แม่น
หงอนแดงตาแดงมาพันโตเพิ่นครับผม
ค่ะ
อายุของพ่อ
บริวารเพิ่นก็มาหลายโตอยู่
ครับ แต่ว่าบ่เข้ามา
ค่ะ
เพิ่นบ่เข้ามา
อืมเขามาแต่หัวหน้า
เข้ามาตัวเดียว
ครับ
อืม
อืม
บ่มีหลายโตเพิ่นอยู่ทางนอกเบิด
เพิ่นก็อาจจะมาบอกว่า
อืม
นะ
น้ำเอามาให้แล้วเด้อพาลูกน้องกวดน้ำออกมาให้แล้วเด้อเพิ่นก็สิว่าบ่จักเนาะ
เพิ่นอาจสิว่าจั่งซั้นแหละเพราะว่า
ค่ะ
อ้าวก็เฮ็ดวัดมาตลอด
ครับ อืมครับ
ค่ะ
อืมครับ
นะ
หรือบ่เพิ่นก็อาจสิมาบอก
แม่นมีบารมีกับเพิ่นบ่วะ
ๆ ครับ
เป็นลางๆเนาะค่ะ คุณพ่อมาบอกเป็นลางๆว่าซื้อเอาเด้อ
อืม อืม
อายุของคุณพ่อเนาะค่ะ
อืมครับ
เออบอกเป็นลางๆ
เพราะว่ามากอดมาเกี่ยวมาหอมค่ะ
ครับ
อันนี้ก็น่าคิดค่ะท่านผู้ชมน่าคิดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของคุณพ่อเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชม
หรือสิ เพราะว่าก็สิเอาอายุอาจารย์เสียนำก็ได้
ครับ อายุ
ค่ะ
สี่แปด
เพราะว่าคุณพ่อฝันเกี่ยวเพิ่นนำว่า
เกี่ยว
นอนอยู่น้ำไหลใส่ว่าซั่นเนาะ
น้ำไหลลงมาจากจากจาก
อืม แต่ว่าบ่มี
เพิ่
อืม
ฝน
นนอนอวยหัวไปทางทิศใต้
อืม ครับแต่บ่
อืม
เปียกเบิดห้วยอาจารย์คือมานอนจั่งซี้
มีฝน ครับ
บ่หนาวบ่น้ำคือรั่วใส่คักแท้จนว่า
อืม
โอ้
นั่นน่ะ
ค่ะ บัดจั่งใดต่อคะบัด
ก็หลังจากนั้นรู้เมียเลย
อืมเมื่อตื่นเพิ่นเลย
อืม ไปท้วงเพิ่นว่าบ่หนาวบ่ คือมานอนจั่งซี้น้ำไหลใส่
ฝนก็บ่ตกแต่จักน้ำมาแต่ไส
แม่น บ่ตกจักน้ำมาแต่ไส
โอ
อืม ครับ
้
ครับก็เป็นเรื่องที่น่าแปลก
จากจากเปียกเบิดกุฏิเพิ่น
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์เสือนี่เพิ่นไปขอน้ำขอในกับปู่พญานาคเนาะครับ
แม่น
ค่ะ
เพิ่นไปขอน้ำอยู่ในสางนั่นล่ะเพิ่
แล้ว
ครับ
ค่ะ
นขอเอานมเอาหยังไปให้
อืม
อืม
น้ำแดงปักธูปปักเทียน
ครับบ่แน่ครับผม เดี๋ยว
เพิ่นกลสร้าง
ครับ ถ้ามีโอกาสนี่บ่าวต้องพูนกับสาวหนิงจะไปถ่ายเอาสร้าง
อาจารย์เสีย
หน่วยที่ว่าเนี่ยครับเนาะให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่า
ค่ะ
เป็นแนวใดครับผม
ค่ะ ถ้าคุณพ่อเพิ่นฝันเกี่ยวอีกค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะค่ะ สาวหนิงสิไปตามค่ะสิพาไปเบิ่ง
ฝากกุฏิตัวนี้แหละ
ครับ
หน่วยสร้าง
สร้างหน่วยใหญ่เติบอยู่
ครับ
ที่เพิ่นขอนำพญานาคเนาะค่ะ ที่เพิ่นขุด แล้วเพิ่นขอน้ำนำพญานาคไปฝากท่านผู้
เพิ่นก็ มุงไว้อย่างดี
ครับ
ชมค่ะ
สร้าง
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อปานค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะ ถ้าตัวเลขบ่ถูกใจท่านผู้ชมเนาะค่ะ ถ้าคุณพ่อเพิ่นให้มาท่านผู้ชมก็สามารถตีเองได้ค่ะ ตามความฝันของคุณพ่อเนาะค่ะ
ตีความก็ได้ตีเองก็ได้นะ
ค่ะ ตีเองก็ได้คุณพ่อเพิ่นว่า แต่ว่านี่เป็นตัวเลขที่คุณพ่อเพิ่นตีให้เป็นแนวทางเนาะคุณพ่อเนาะ
มักตัวใดก็แล้ว เป็นแนวทางนะ อืม
ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ คลิปหน้าพอกันใหม่ค่ะ
นั่นละความฝันเป็นจั่งซั้นล่ะ
ครับ
ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะคุณพ่อเนาะได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อ ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณพ่อปานได้หลายครับผม ขอบคุณครับครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับพ่อปานของเฮาครับพ่อปานนี่ฝันก็ฝันเห็นพญานาคองค์ใหญ่ครับผมพญานาคองค์ใหญ่โตใหญ่สีเขียวครับผมตาแดงงอนแดงว่าซั่นครับ
ค่ะสวัสดีครับ
โตส่ำต้นบักตาลครับผมเลื่อยมากับสมุนครับผมลูกสมุนก็มาหลายแต่ว่า เขามาหาคุณพ่อตัวเดียวครับผมมาพันโตพันตนมันครับผมมาพันโตแล้วก็ยกข้อชูข้ออยู่เทิงหัวแล้วก็ เอาหน้ามาตำแก้มของคุณพ่อตำข้างนั้นตำกันนี้คือจังหอมแก้มนี่เนาะครับเนาะพอตำแล้วก็เลื่อยลงแม่น้ำโขงไปเลยเพิ่นว่าครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขครับผมของคุณพ่อปานเพิ่นกายมา655 655ครับผม 71 71 55 55 65 65 แล้วก็มี 58 กับ 48 ครับผม 58 กับ 48 นี่ก็58 นี่เป็นอายุของคุณพ่อปานเนาะครับเนาะส่วน 48 นี่ก็เป็นอายุของอาจารย์เสือครับผมที่ฝันเห็นเกี่ยวฝันเกี่ยวเนาะครับ ส่วน55นี่ก็เป็นเลขที่จากความฝันเลขมักของคุณพ่อครับผม65นี่ก็เลขมักของคุณพ่อตีจากความฝันครับผม6 5 5 กับ 71นี่ก็เป็นเลขที่จากความฝันที่คุณพ่อเพิ่นให้มาครับผมนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขครับผมของคุณพ่อปานในคลิปนี้ ก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมโชคดีโชคหมานสุขุสุขคนได้รางวัลที่หนึ่งสุขุสุขคนครับผมครับผมคลิปนี้บ่าวต้องพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวต้องพูนนำนี่นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูดหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผมกับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคหมานโชคดีได้รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งต้อนรับปีใหม่ ครับผมคลิปนี้บ่าวต้องพูนก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ